การคัดกรองผู้โดยสารที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้มข้นขึ้นค่ะในขณะที่มาตรการในการเว้นระยะห่างทางสังคมก็ยังคงละหลวมอยู่ค่ะ บรรยากาศการคัดกรองผู้โดยสารที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นไปอย่างเข้มข้นนะคะหลังจากที่มีสาววัย 29 ปีติดโควิด -19 ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ก็ได้ตั้งจุดคัดกรองมีการลงทะเบียนชื่อผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทางในแต่ละเที่ยวทั้งการลงทะเบียนแบบเขียนชื่อลงในกระดาษลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์พร้อมให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยก่อนจะขึ้นรถซึ่งทางผู้โดยสารก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในขณะเดียวกันการเรียกผู้โดยสารพร้อมกันโดยไม่มีการแบ่งจำนวนค่ะทำให้ผู้โดยสารต้องมีการยืนออกันอย่างหนาแน่นทำให้มาตรการการรักษาระยะห่างทางสังคมหละหลวมผู้โดยสารนั้นยืนชิดกันอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ค่ะ
ส่วนของรถประจำทางคันที่ผู้ป่วยรายที่ 42 นะคะได้เดินทางมานั้นทางบริษัทเจ้าของรถทัวร์ก็ได้นำไปไว้ที่สำนักงานพร้อมทั้งฉีดยาฆ่าเชื้อส่วนคนขับก็ได้กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลา 14 วันค่ะ
หลายฝ่ายนะคะก็มีการเร่งมือค่ะในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อแก้ไขปัญหานะคะเพื่อป้องกันตามมาตรการของโรคโควิด -19 ต่างๆด้วยนะคะรวมถึงประชาชนเองก็ต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็ต้อง